จำได้ว่าตัวฉัน ในวันที่ผ่านมา เป็นคนที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ เป็นอะไรที่ไม่ได้ดีเท่านี้ เหมือนว่าเป็นตอนนั้นตอนที่เธอเข้ามา ทำฉันกลายมาเป็นแบบนี้ เป็นอะไรที่ดูจะดีแบบนี้ วันที่ได้ดูแลใคร และได้ทำเพื่อใครก็รู้การได้ให้ไปทำให้ฉันได้รันมามีคนที่รอและมีคนให้รอแบบนี้ที่เคยตามหา ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ คนเดียวที่ทำให้ได้เจอความสวยงามที่เคยต้องการที่ฉันไม่เคยได้เจอใคร ดีใจที่วันนี้ฉันมีเธอ เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลยเป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอฉันได้เจอกับฉันคนใหม่ จำได้ก่อนเจอกับเธอบางทีก็เหงาไปขอบคุณที่ได้มาเจอกับเธอและทำให้ฉันไม่เหงาไปแค่มีเธอคนเดียวที่อยู่ตรงนี้ ก็ทำให้วันเวลามันดีแบบนี้วันที่ได้ดูแลใคร และได้ทำเพื่อใครก็รู้การได้ให้ไปทำให้ฉันได้รันมามีคนที่รอและมีคนให้รอแบบนี้ที่เคยตามหา ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ คนเดียวที่ทำให้ได้เจอความสวยงามที่เคยต้องการที่ฉันไม่เคยได้เจอใคร ดีใจที่วันนี้ฉันมีเธอ เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลยเป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอฉันได้เจอกับฉันคนใหม่ ดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอ คนเดียวที่ทำให้ได้เจอความสวยงามที่เคยต้องการที่ ฉันไม่เคยได้เจอใคร ดีใจที่วันนี้ฉันมีเธอ เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลยเป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอ ฉันได้เจอกับฉันคนใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะ มามาหัวใจหัวใจหัวใจ
หัวใจ
ยังไงเนี่ย
ยังไงนะ
ยังไงนะไม่ได้ทำนานแล้ว
ต้องโยกไปต้องโยกโยก
มันต้องเวฟหน่อยป่ะ มันต้องเวฟป่ะ
เวฟมาดิ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
โอ้โห ไปต่อดีครับ พอแล้ว
เอาไปต่อครับเอาไปต่อครับ
หยุดแล้ว
เอาหยุดเลย
วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับทุกคน
ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมไปปั่นแข่ง
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
อ่ะทุกคนทุกคน ทุกคนธรรมเนียมครั้งแรกที่เราเจอกันเรา Pit Babe เยี่ยมจริงขอให้ทุกคน กรีดร้องดังๆได้ไหม Pit Babe เยี่ยมจริงเยี่ยมจริงโอเคไหม
โอเค
พร้อมกันนะ ขอให้ดังที่สุดเท่าที่จะดังได้
มีวอร์มคอด้วยนะเมื่อกี้เห็น
วอร์มคอรอเลย
เฮ้ยแต่อันนี้เสียงเขาเริ่มหมดแล้วนะ
เดี๋ยวให้พี่เบฟ
ยังนะ
ให้สัญญาณให้สัญญาณ
ยังไงให้พูดว่า Pit Babe เยี่ยมเยี่ยมจริง
เราพูด Pit Babe เหรอ
Yes.
โอเค
ๆ Pit Babe เยี่ยมจริง ๆ นะครับทุกคน
มา
Are you ready? Three, two, one, 0
นี่ Pit Babe
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง
แฟนคลับ Pit Babe
จะยังไงดี มามาจับมือจับมือ
พูดว่าแฟนคลับ Pit Babe
แฟนคลับ Pit Babe เยี่ยมจริงๆ
ครับผม
โอเค three, two, one แฟนคลับ Pit Babe เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริงเฮ้
บ๊ายบาย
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 สวัสดีครับ
Love you นะ Love you love you love you ครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวยมาก
แต่ว่า อย่าลืมใครที่ยังไม่มีบัตร fan meet อย่าลืมไปกดบัตรตอนนี้นะเหลืออยู่ สามารถกดได้ เมียก็มีนะไปซื้อ2 วันใครซื้อวันเดียว2 วันแจกเรื่อยแจกแจก
พี่นัทถามก่อนว่าไหนใครมีบัตรแฟน
พวกที่มีคนเลิกส่วนใครที่ไม่มีก็เลิกแต่ต้องไปซื้อก่อน
อย่างนี้
เดี๋ยวจะเลิกมาเดี๋ยวเลิกมาแต่ต้องไปซื้อ
อย่างนี้ไม่ใช่คือไม่ใช่ยกมือใช่ไหม ข้างๆใครไม่ยกอะบังคับซื้อได้ไหม
บังคับซื้อหมดเลยตอนนี้ไทเกอร์เมเจอร์
เอาเลย
เข้าเลยเข้าไปซื้อได้ ขอบคุณครับ
เอาเร็วครับ
เจอกันใน fan meet
เอาเร็วผมได้
ว่าไง
เอาเร็วผมได้รับสารมาว่า
ว่า
คุณฝาก fan meet เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
เผื่อว่าเขาแบบยังไม่ซื้อ
สามของรู้เยี่ยมส่งนะอยู่อะ
หรือว่าจะให้ไมเคิลฝาก
No, no, don't do, don't do, no, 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 don't, no, don't.
โอเคเอาเร็วเอาเร็ว
Okay, guys, so we're gonna have fan meeting in Asia tour. So I want you guys to come and join us. It's gonna be an amazing time. But if you are free, you come to Thailand fan meeting first, okay? Thank you very much นะ
อันนี้ฝรั่งที่ไหนเนี่ย
ฮะเขาตามไปด้วย
ตามไปทุกที่เลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้ message มาจากไมเคิลนะครับ ว่าให้ทุกคนซื้อตั๋วเครื่องบินไปทุกที่
ขอตังค์เขาขอตังค์เขาขอตังค์พี่
เข้าได้เลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ต้องไปจริงๆแล้วนะ
ด้านบนด้านบนอย่าทิ้งกระจกนะ
ระวังนะครับระวังตกนะ
ระวังตกนะระวังนะระวังตกระวังด้วยนะครับบ๊ายบายเรามีวันที่2วันที่3มีนาคมนะครับไปเจอกันที่ทัวร์ไอคอนสยามนะครับใครที่มีบัตรแล้วยินดีด้วยนะครับ ระวังกันด้วยนะอย่าเบียดกันนะทุกคนระวังตกนะ
Okay.
ไม่ต้อง
เฮ้ยยืนกันน้อย
นี่
ให้เขาช่วยร้อง
ครับ
จ๋า
ครับ
ว่าไงเราจ๊ะ
ขา
ครับ
เสียงเหมือนฉัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันที่แฟนมีตนะ
เจอกันครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงกับทุกคนบนเวทีหน่อยเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณทั้ง12คนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้มาหมีคนหลับดีนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วไปเจอกันใหม่นะครับที่แฟนมีตเนาะวันที่เท่าไหร่ครับ2และ3นะครับ2และ3มีนาคมไปเจอกันนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ส่งให้กับน้องๆทั้ง12คนนะครับกลับบ้านได้แล้วพวกเราขอบคุณมากๆครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน